ไปเอาอะไรรุ่งเกียไปเอา
แต่ก็สบายใจดีอยู่
เมือง
สองคนพี่น้องไม่มีทำ
มีช่างอยู่เดี๋ยวมาอีกช่าง
มีช่างอยู่ด้วยเหรอ
นี่ครับแต่เขาเอาคะแนนแพงเราเรียกเขาอะ
เหรอ
Engine Speed Fuel Rail เนี่ยน้ำมันเดินไม่เรียบเห็นไหมมีคนอยู่ เปลี่ยนกรองโซล่าด้วยมันผสมไม่ดี ทำได้จะนิ่งกว่านี้เยอะ Fuel Rail Pressure 43ถือว่ายังได้อยู่ Engine Speed เดี๋ยวผมบันทึกไว้หน่อยกันลืม โอ้ผมนั่งเรียนตั้งหลายเดือนเป็นปีกว่าจะรู้เรื่อง ไม่มีใครสอนด้วย
นั่นแหละประสบการณ์แล้วก็เคย
นั่งเขียนอ่านจน Max Airflow ครับ17นี่อะไรเนี่ย Intake Couple เนี่ยเห็นไหมมันเตือนว่าท่อนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ Intake Airflow นี่อะไรวะ Fuel Rail Pressure โอ้เดี๋ยวดูหน้าหนึ่งก่อน
งั้นก็ยังไปลำดวนได้สบายอยู่เนาะ
ขับได้อยู่ครับแต่มันจะอืดแบบผมบอกแหละเดี๋ยว
โอเค
Fuel Rail Pressure 43 4351 PSI โอเค นิ่งแล้วถึงจะนิ่ง สองหน้าสองนี่อะไรวะ อีจามยังไม่เสียจามมันเปิดนี่จานนี่มันขึ้นอยู่นี่ นี่
อืม
มันเปิดอยู่แต่มันยังมันสกปรกเห็นไหม
ไม่หรอกผมดูไม่เป็นหรอก
ไม่มันบอกอยู่นี่
นั่นแหละแต่ผมดูไม่เป็น
เราก็ดูแต่โค้ดเอาครับน้องก็บอกยากอีกถ้ามันเสียมันจะนี่เลย แต่ก็ล้างได้อยู่
แต่ว่าสกปรก
ครับวันไหนมาล้างเอา
โอเคโอเค
ไม่ว่างครับ เดี๋ยวผมดูอีกตัวหนึ่งก่อน
เดี๋ยวต้อง ขี่รถมาดูก่อน <laughs>
ไม่มาแต่เช้าครับเอามาทิ้งไว้ ผมไม่มีเวลายังเหลือสองคันยังไม่ทำให้เขาด่าอยู่มันบ่น
ก็นั่นแหละว่าเดี๋ยวเขา
คือมันไม่มีเวลาอยากได้เงินอยู่มันไม่ได้ทำไง
ก็จะ
จ้างช่างมาก็ทำไม่ผ่านเจ้าของโทรมาว่าเมื่อเช้านี้
นั่น แหละบางทีก็มันไม่เหมือนกับเจ้าของทำเองหรอก
ครับ ผมบอกว่าพี่ตกลงกับช่างแล้วก็พากันไปทำที่ไหนก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้เนาะ ว่ามันไม่หาย ผมอาจจะไม่หายเดี๋ยวผมก็ไม่หายผมก็ทำใหม่ครับผม
เดี๋ยวว่างๆผมก็ จะเอาอีกคันหนึ่งมาดูก่อน <laughs> ชัวร์
ต้องมาดูเลยจานว่างไม่ว่างเนี่ยอันนี้ก็ไม่ว่างเนี่ยติดอยู่เนี่ยแต่ทำให้ได้เพราะมันไม่ใช่งานใหญ่
นั่นแหละ นั่นแหละว่าชัวร์ๆก็จะมาเช็คดูก่อน
ครับ EGR engine
ถ้าเขางานเนี่ยเดี๋ยวก็ ถ้าพวกโทรไปตรงโน้นตรงนี้ใกล้ๆแถวนั้นแหละ
ครับ
วิ่ง
โอ้อะไร เนี่ยมันทำงานดูอาจารย์มันฉีดมั่วเลยหัวฉีดอาจารย์เนี่ยกินน้ำมันนะเนี่ยหัวฉีดสี่หัวเนี่ย
วิ่ง วิ่ง วิ่งกิโล2 กิโลแถวๆนี่แหละ
ครับ
เวลานั้นปุ๊บก็
หัวฉีดต้องล้างไงดูนะติด-3เนี่ยตายเลย
อืม
ติดจนตันเลยนะหัวฉีดสูบหนึ่งอ่ะ
โอเค
เครื่องเดินไม่ต่ำนี่มันบอกอยู่นี่สี่สูบ ก็เปลี่ยนกรองโซล่าก่อนอันดับแรกไม่ต้องลงทุนแล้วก็ล้างไอ้นั้นที่ผมบอกอ่ะ
อืม
ล้างไอ้ EGR โอ้ยล้าง EGR แล้วก็ท่อไอดีด้วยแต่หัวฉีดไว้ถอดเช็ควันหลังปล่อยนั้นหลายพัน เอาง่ายๆก่อน เนี่ยนี่ fuel rail แล้ว rail feedback ค่า feedback ไม่มี คือไปเดาไม่ได้รถทุกวันเนี่ยอย่าเดาต้องดูอย่างเงี้ย Met air flow intake check injection fuel ผมถึงบอกมันมีภาษาอังกฤษอ่ะมันก็ต้องเรียนอ่ะ
โอ้เราผมยิ่งไปใหญ่เลย
ผมก็ไปทีละคำเลยจ้ะ
ผมเป็นครูไปเก่งเลย
ผมไปทีละคำอ่ะผมไม่สนใจหรอก
แต่ว่าผม ด้านนี้ผมบอด แต่แฟนผมนี่โอเคอยู่
ผมก็เรียนทีละคำแหละ
แต่ถ้าการบริหารนี่โอเคมาแต่ไม่รู้
จบแล้ว ครับ นั่นแหละ
มันคนละแนวกันไง
ครับ